ผู้คนในสมัยก่อน มักจินตนาการถึงรถแห่งโลกอนาคตได้อย่างก้าวล้ำ เหมือนกับหลุดออกมาจากนิยาย sci fi จึงไม่ต้องสงสัยว่าทำไมรถ concept ในสมัยก่อน มักมีรูปร่างที่แปลกตามากกว่ารถในปัจจุบันเสียด้วยซ้ำ อย่างในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง ชายคนหนึ่งก็พยายามพัฒนารถแห่งโลกอนาคตในแบบของเขาเอง มันมีชื่อว่า Spirit of Tomorrow Horace Basil Oldfield ชาวเมือง Saanich ประเทศแคนาดา เริ่มต้นสร้างรถคันนี้ขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด โดยใช้โครงรถมาจาก Dodge ที่มีอยู่แล้ว เขามองเห็นข้อจำกัดของดีไซน์รถแบบดั้งเดิม และเชื่อว่ารถในอนาคตจะต้องเน้นความลู่ลมมากกว่านี้เหมือนกับเครื่องบิน ดังนั้นเขาจึงออกแบบตัวถังรถใหม่ให้กลายเป็นเหมือนหยดน้ำที่ยาวเรียบและแคบ เพื่อให้มีประสิทธิภาพด้าน Aerodynamics สูงสุด การสร้างตัวถังในยุคนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย ตัวถังจึงทำจากเหล็กและอลูมิเนียมเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งต้องใช้ฝีมือทั้งการเชื่อม ประกอบ และดัดโค้งงอให้เข้ารูป รถคันนี้ถูกวางเครื่องยนต์ Ford Flathead วี แปด วางกลางด้านหลัง ซึ่งถือว่าแปลก เพราะในยุคนั้นรถทั่วไปยังใช้เครื่องยนต์วางหน้าเป็นหลัก รถสามารถวิ่งด้วยความเร็วสูงสุดได้ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง